เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะลูก โอเคค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้เรายังอยู่ในการวัดปริมาตรเหมือนเดิมนะคะลูกอ่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรคะเนี่ยลองอ่านให้ครูดาวฟังสิคะ
โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะเข้ามาในส่วนของโจทย์ปัญหากันแล้วอ่าอ่ะมาดูกันเลยอย่างแรก
ไปเรียนนะ
อ่ะโจทย์ปัญหาอะไรคะ
การบวก
อ่าเดี๋ยวเรามาดูการบวกกันก่อนนะคะลูก โจทย์ปัญหาการบวกอ่า โจทย์มาแล้วอ่ะเด็กๆลองอ่านสิคะ
มีน้ำแดงในกระติกสีเขียว สิบห้า ลิตร และน้ำโซดาในกระติกสีฟ้าสีฟ้า แปด ลิตรเทน้ำแดงและน้ำโซดาลงโหลแก้วจะได้น้ำแดงผสมน้ำโซดากี่ลิตร
แปดลิตร ลง
ใช่ค่ะเด็กๆ เขาบอกเรามาว่า มีน้ำแดงในกระติกสิบเอ่อในกระติกสีเขียวสิบห้าลิตร แล้วก็น้ำโซดา น้ำโซดานี่สีเป็นยังไงคะลูก
สีขาว
เออสีใสๆใช่ไหมคะ สีขาวอ่ามีน้ำโซดาในกระติกสีฟ้าอีกแปดลิตร แล้วเขาก็บอกว่า เทลง เทน้ำแดงกับน้ำโซดาลงในโหลแก้ว จะได้น้ำแดงผสมน้ำโซดากี่ลิตรอ่ะเดี๋ยวครูดาวเอาภาพมาก่อน อ่ะอย่างแรกที่เรารู้เดี๋ยวก่อน อย่างแรกที่เราจะต้องรู้คือโจทย์ถาม โจทย์ถามว่าจะได้น้ำแดง
จะ จะได้น้ำแดงผสมน้ำโซดากี่ลิตร
อ่า อันนี้คือส่วนที่โจทย์ถามและส่วนที่โจทย์บอกล่ะคะ โจทย์บอกว่า
มีนะมีน้ำแดงในกระติกสีเขียว สิบห้า ลิตร และน้ำโซดาในกระติกสีฟ้าแปด
กระติก เขียวสิบห้า
ลิตร สีสีฟ้า แปด ลิตร
เทน้ำแดง
เทน้ำแดงและน้ำ
และน้ำ
น้ำแดง
โซดาลง
โซดา
และ
โหล
ลงโหล
น้ำ
แก้ว
แก้ว
โซดาลง
อ่า อันนี้คือส่วนที่โจทย์บอกเราใช่ไหมคะ อ่ะ งั้นเรานึกภาพ
ค่ะ
ลองนึกภาพก่อน อ่ะครูดาวย้ายฟังก่อน อ่า มาแล้วภาพของเรา น้ำแดงอยู่กระติกสีอะไรคะลูก น้ำแดงกระติกสีอะไรคะ
สีเขียว สีเขียว
อ่าน้ำแดงกระติกสีเขียว แล้วน้ำโซดาล่ะคะ
สีฟ้า
สีฟ้าค่ะ
อ่าน้ำโซดากระติกสีฟ้าใช่ค่ะ เขาบอกว่าให้เททั้งสองอย่างลงในโถแก้วใช่ไหมคะ อ่ะ เรามาดูอย่างแรก น้ำแดงกี่ลิตรคะ น้ำแดงกี่ลิตร
สิบ สิบห้าลิตร
อ่าน้ำแดงสิบห้าลิตร
ห้าลิตรค่ะ
แล้วน้ำโซดาล่ะคะ
แปดลิตร
แปดลิตรค่ะ
แปดลิตรใช่ เราจะรู้ได้ยังไงคะลูกว่าทั้งสองอย่างมันเทรวมกัน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าน้ำสองอย่างจะมีกี่ลิตร รู้ได้ยังไงคะลูก เราจะต้องทำยังไงคะ
เอามา
เราจะต้องทำยังไงรู้ไหมคะ
เอามาลบ
ฮะ เอามาทำอะไร
บวก
มาบวก
อ่า
บวก
มีเพื่อนบอกบวก
กันค่ะ
มีเพื่อนบอกลบ สรุปว่าเราต้องทำยังไงดีนะ
เอามาบวก
บวกค่ะ
เอามาบวก
ชัดๆดังๆชัดๆ ต้องทำยังไงคะลูก
เอา
เอามาบวก
ใช่ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
เอามาบวก ทำไมเราถึงต้องเอามาบวก เพราะว่ามันเอามารวมกันใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆนึกตามนะ
ได้ค่ะ
ถ้าสองอย่างเอามารวมกัน แล้วหาความจุหรือหาจำนวนลิตร เด็กๆต้องบวก ถูกต้องค่ะ อ่ะ เราเอาอะไรมาบวกอะไรคะลูก
เอาสิบห้ามาบวกกับแปดค่ะ
อ่า เก่งมากค่ะ เราก็จะได้สิบห้าบวกกับแปด แล้วได้เท่าไหร่คะลูก อ่ะ ลองคิด ลองคิด
แปดค่ะ
เท่าไหร่คะ ให้เวลาบวก
ยี่สิบสามค่ะ
เท่าไหร่คะ
ยี่สิบสามค่ะ
อ่า มีเพื่อนบอกยี่สิบ
ค่ะ
ยี่สิบสามค่ะ
สาม ยี่สิบสาม อ่ะ มาดูคำตอบของเรา เก่งมากค่ะเด็กๆ คำตอบคือ ยี่สิบสาม เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบได้ว่า โอ้โห ครูดาวบังอีกแล้ว วันนี้ ครูดาวไปอยู่ตรงไหนดีเนี่ย อ่ะ อ่ะ มาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อ่ะ เพราะฉะนั้นจะตอบได้ว่า ได้น้ำแดงผสมน้ำโซดา ยี่สิบสาม ลิตร อ่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ อ่า ไปต่อเลย ข้อนี้ ข้อนี้จบปัญหานี้มีใครสงสัยอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่ค่ะ
อ่า ไม่มีครูดาวไปต่อนะ
ค่ะ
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 อ่ะ ต่อไปโจทย์ปัญหาการอะไรคะลูก
การลบ
ปัญหาการลบ
ใช่ โจทย์ปัญหาการลบ อ่ะ มาดูอย่างแรกเลย โจทย์ โจทย์เขาบอกว่าไงคะ
น้ำมันพืชปี๊บใหญ่มีปริมาตรสิบสี่ลิตร
ปริมาณสิบสี่ลิตรเท
เทใส่ขวดที่มี
ใส่ขวดมีความจุสี่
สี่
ลิตรจนเต็มเหลือ
ลิตรจนเต็ม เหลือน้ำมัน
น้ำมันพืชใน
เหลือน้ำพืช
ในปี๊บ
ปี๊บกี่
ไอ
กี่ลิตร
ลิตร
กี่ลิตร
โอเคค่ะเก่งมากค่ะ
ปี๊บกี่ลิตร
เขาบอกว่าน้ำมันพืชในปี๊บใหญ่ โอ้ รู้จักปี๊บไหมคะ ปี๊บมีลักษณะเป็นยังไงคะ
รู้จักค่ะ
รู้จักค่ะ
ปี๊บมีลักษณะเป็นยังไงคะ
ใหญ่ค่ะเอาไว้ใส่ขนมได้
อ่า ไว้ใส่ขนมได้ด้วย โอเค เขาบอกว่าน้ำมันพืชปี๊บใหญ่มีปริมาตร
ฮะ
สิบสี่ ลิตร เทใส่ขวดที่มีความจุ สี่ ลิตร จนเต็มเลย แล้วเขาก็บอกว่าเหลือน้ำมันพืชในปี๊บกี่ลิตร อ่ะ อย่างแรก อย่างแรกที่เราต้องหาคือ ส่วนที่โจทย์บอกกับส่วนที่โจทย์ถามใช่ไหมคะ อ่า ส่วนที่โจทย์ถามคืออะไรคะเด็กๆ โจทย์ถามอะไรคะ
จนเต็มเหลือน้ำมันพืชในปี๊บกี่ลิตร
อ่าเขาบอกว่าส่วนที่โจทย์ถามคือเหลือน้ำมันพืชในปี๊บกี่ลิตรใช่ไหมคะอ่ะส่วนที่โจทย์บอกล่ะคะเด็กๆ
น้ำมันพืชปี๊บใหญ่มีปริมาตรสิบสี่ลิตร
พืชปี๊บใหญ่มีปริมาตรสี่ลิตร เทใส่ขวด
เทใส่ขวด ที่มีความจุสี่ลิตรจนเต็ม
ที่มี จุสี่ลิตรจนเต็มค่ะ
อ่าเขาบอกว่าน้ำมันพืชปี๊บใหญ่มีปริมาตรสิบสี่ลิตรแล้วก็เทใส่ในขวดที่มีความจุแค่สี่ลิตรจนเต็มอ่ะมาดูกันเลยครูดาวจะเอารูปมาอ่า
ภาษาเปิดหน้าที่เท่าไหร่
นี่ รูปมาแล้วโอเคเดี๋ยวดูดูในดูในที่ครูดาวโชว์ให้ดูก่อนนะคะลูกเดี๋ยวหนังสือเดี๋ยวครูดาวจะบอกนะคะลูกอ่ะมาดูกันก่อน
ค่ะ
อ่ะดูน้ำมันเอ่อน้ำมันปี๊บใช่ไหมเออเขาบอกว่าน้ำมันปี๊บสิบสี่ลิตรแล้วเทลงไปในขวดเห็นไหมคะขวดมันมีปริมาตรที่เล็กกว่าใช่ไหมคะลูกลองดูเขาบอกว่าเทลงไปในขวดที่มีความจุสี่ลิตรจนเต็มเลยแสดงว่าเด็กๆคะแสดงว่าน้ำมันน้ำมันพืชในปี๊บหมดหรือว่าเหลืออยู่คะ
ค่ะ
เด็กๆคิดว่าอะไรคะอ่ะเด็กๆฟังครูดาวอธิบายอีกหนึ่งรอบอ่ะฟังอธิบายครูดาวอธิบายอีกหนึ่งรอบนะคะเขาบอกว่าน้ำมันน่ะมันอยู่ในปี๊บกี่ลิตรคะสิบ
เหลือ เหลือ
สิบสี่ลิตร
ลิตร
สิบสี่
ค่ะ
ใช่
ลิตร
และขวดมันมีปริมาตรกี่ลิตรคะ
สี่ลิตรค่ะ
อ่าขวดมันมีปริมาตรจุได้แค่สี่ลิตรเองเขาเอาน้ำมันพืชที่มีสิบสี่ลิตรอะเทลงไปในขวดสี่ลิตรจนขวดสี่ลิตรเต็มแล้วเด็กๆคิดว่าน้ำมันพืชมันยังเหลืออยู่หรือว่ามันหมดคะ
สี่ลิตร เหลือค่ะ
เหลือค่ะ
เออมันต้องเหลือใช่ไหมคะเออมันต้องเหลือเก่งมากค่ะอ่าแต่ครูดาวจะถามว่าข้อเนี้ยเด็กๆคิดว่าต้องเอามาบวกหรือเอามาลบคะ
บวกค่ะ
เอา มาบวก
เขาถามว่าเขาจะหาส่วนที่เหลือส่วนที่เหลือที่อยู่ในปี๊บอะค่ะอ่าเขาจะหาว่าส่วนที่เหลืออยู่ในปี๊บอะมันเหลืออยู่เท่าไหร่เราจะต้องเอามาทำอะไรคะ
ลบ ลบ ลบ
ใช่เราจะต้องมาลบอ่า
ลบ ลบ
มาดูกันลบเราเอาอะไรมาลบอะไรคะ
สิบสี่ลบสี
สิบสี่ลบ่สี่ค่ะ
อ่าสิบสี่ลบสี่ได้เท่าไหร่คะ
สิบค่ะ
ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ
สิบค่ะ
อ่าสิบมาดูกันถูกไหมถูกต้องเก่งมากค่ะ
สิบ ค่ะ
เดี๋ยวครูดาวจะอธิบายให้ฟังอีกหนึ่งรอบเผื่อบางคนสงสัยอ่ะมาสรุปกันก่อน เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่า เหลือน้ำมันพืชในปี๊บสิบลิตรใช่ไหมคะลูกอ่าบางคนยังงงยังบางคนยังสงสัยทำไมเราจะต้องเอามาลบกันใช่ไหมคะลูกอ่าเห็นไหมคะว่าเราเทน้ำมันพืชที่มีปริมาณเยอะมากเลยสิบสี่ลิตรใช่ไหมคะเราเทลงไปแค่สี่ลิตร แต่เราอยากจะรู้ว่ามันเหลือเท่าไหร่ เราก็เลยเอาส่วนทั้งหมดมาลบกับส่วนที่เท แล้วเราจะได้ส่วนที่เหลือ เข้าใจไหมคะลูก เข้าใจที่ครูดาวอธิบายไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เออ
เข้าใจ
เข้าใจ
เออ เพราะว่าเราต้องการหาน้ำมันที่เหลือใช่ไหมคะ ถ้าเราจะหาน้ำมันที่เหลือ เราต้องเอาน้ำมันทั้งหมด มาลบกับน้ำมันที่เท แล้วเราก็จะได้ส่วนของน้ำมันที่เหลือ อ่า มีใครสงสัยอะไรไหมคะ ข้อนี้
ไม่มี
อ่า ถ้ามีถามครูดาวได้เลยนะคะ ลูกครูดาวจะได้อธิบายให้ฟัง เพราะว่าถ้าเกิดเด็กๆไม่เข้าใจ
โอเคค่ะ
เด็กๆไม่เข้าใจในการสอนแล้วเด็กๆก็จะงงต่อไปนะคะ ใครที่มีข้อสงสัยหรือว่าไม่ทันอะไรถามครูดาวได้เลยนะคะ อ่า ข้อนี้มีสงสัยอะไรไหมคะ
ค่ะ ไม่มี
อ่าไม่มีงั้นครูดาวไปต่อนะคะ ลูก
ค่ะ
อ่า ต่อไปครูดาวไม่บอกแล้วข้อนี้ ไม่บอกว่ามันเป็นการบวกหรือการลบแล้ว เดี๋ยวข้อนี้จะให้เด็กๆลองบอกว่ามันเป็นการบวกหรือการลบ อ่ะมาดูโจทย์ปัญหาของเรา
ตลบ
อ่ะอ่านสิคะลูก
ถังใหญ่
ถังใหญ่มีน้ำสิบแปดลิตร
มีน้ำสิบแปดลิตร ถังเล็กมีน้ำน้อยกว่าถังใหญ่ห้าลิตรถังเล็กมีน้ำกี่ลิตร
ถังเล็กมีน้ำน้อยกว่าถังใหญ่ห้าลิตร ถังเล็กมีน้ำกี่ลิตร
อ่า ถังใหญ่มีน้ำสิบแปดลิตรโอ้มีมากกว่าเมื่อกี้อีก แล้วเขาก็ให้ถังเล็กมาว่า ถังเล็กมีน้ำน้อยกว่าถังใหญ่ห้าลิตร เขาถามว่าถังเล็กมีเอ่อมีน้ำกี่ลิตร อ่ะ ส่วนที่โจทย์ถามเลย ส่วนที่ส่วนที่โจทย์ถามคือ ถังเล็กมีน้ำกี่ลิตร ใช่ไหมคะ อ่ะ ส่วนที่โจทย์บอก บอกว่าถังใหญ่
ถังใหญ่มีน้ำสิบแปดลิตร
มีน้ำสิบแปดลิตร
ถังเล็กมีน้ำน้อยกว่าถังใหญ่ห้าลิตร
ถังเล็กมีน้ำน้อยกว่าถังใหญ่ห้าลิตร อ่ะเด็กๆลองดูสิคะ
ลิตร
อ่ะข้อนี้ครูดาวไม่มีอ๋อมีมีมีภาพมาให้ เด็กๆลองตอบครูดาวก่อน เขามีถังมาให้กี่ใบคะลูก ถังครูดาวครูดาวถามว่ามีถังมากี่ใบ ในโจทย์ข้อนี้ของเรา
หนึ่ง
มีถังใบ ใหญ่กับถังใบ
ใหญ่
สอง
เล็กค่ะ
เล็กอ่าเขามีให้เราเปรียบเทียบมาสองขนาดใช่ไหมคะ มีถังใหญ่กับถังเล็ก เออ อ่ะ เดี๋ยวครูดาวเอารูปมา เพราะบางคนจะงง อ่ะอันนี้ถังใหญ่ครูดาวย้ายฝั่งก่อน อันนี้ถังใหญ่ถังใหญ่กี่ลิตรคะเด็ก
แปดลิตร
ลิตรค่ะ
ๆห้าแปด
ค่ะ
ค่ะ
ลิตร ถังเล็กล่ะคะ
ห้าลิตรค่ะ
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 ลิตรห้าลิตร เขาบอกมาแล้วว่า เออเดี๋ยวก่อนห้าลิตรนี่มันคือจำนวนลิตรที่อยู่ในกระป๋องไหมคะ อยู่ในถังไหมคะ ไม่ใช่ เด็กๆฟังครูดาวดีๆนะอ่าสิบแปดลิตรคือน้ำที่อยู่ในถังใหญ่ใช่ไหมคะ แต่ว่าห้าลิตรอะ ห้าลิตรอะเรายังไม่รู้นะ ว่าถังเล็กอะมันมีปริมาตรน้ำเท่าไหร่ เขาบอกมาแต่ว่าถังเล็กอะ
กลับบ้านมา
จะมีน้ำน้อยกว่าถังใหญ่อยู่ห้าลิตร เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เขายังเขายังไม่ได้บอกถังเล็กมานะ
นี่ไง
ว่ามีน้ำกี่ลิตร ถังเล็กอะเรายังไม่รู้ เขาบอกมาแค่ว่าถังเล็กอะมันมีน้ำอะที่น้อยกว่าถังใหญ่อยู่ห้าลิตร
ให้มัน เบาๆพี่เปิดไมค์อยู่
อ่า
เหรอ
เด็กๆลองบอกครูดาวสิคะว่าข้อนี้ข้อนี้เราจะบวกหรือเราจะลบคะ
เหล่าให้แล้วนะ เออ แต่จะ
ลบค่ะ
บวกหรือลบคะ
ลบ
อ่ามีเพื่อนบอกว่าลบ
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวครูดาวเฉลยเลยลบ ถูกต้องค่ะลบ ข้อนี้เอามาลบกัน อ่า เอามาลบกัน อ่ะ เดี๋ยวครูดาวจะบอกเลยเพราะว่ามีเด็กงง ข้อนี้ลบคือเราเอาอะไรกับอะไรมาลบกันคะลูก
แปดลบห้าเท่ากับสิบสามค่ะ
ห้าค่ะ
เท่ากับเท่าไหร่นะ
สิบสามค่ะ
สิบสามเก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เราเอาสิบแปดลบกับห้าเท่ากับสิบสามอ่ะเดี๋ยวสรุปก่อนแล้วครูดาวจะอธิบายให้ฟังอีกหนึ่งรอบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่า ถังเล็กมีน้ำ
ถังเล็กมีน้ำสิบสามลิตร
อ่าถังเล็กมีน้ำสิบสามลิตรอ่ะเดี๋ยวครูดาวอธิบายให้ฟังอีกหนึ่งรอบเผื่อมีคนงง อ่ะ ทำไมเราถึงเอามาลบกัน เพราะว่าเราจะหา น้ำในถังเล็กใช่ไหมคะ อ่า เราจะหาน้ำในถังเล็ก เขาบอกมาว่า เขาบอกมาแต่น้ำถังใหญ่สิบแปดลิตร เออสิบแปดลิตรใช่ไหมคะ แต่เรายังไม่รู้เลยว่าถังเล็กอ่ะมันมีน้ำเท่าไหร่ แต่เขาบอกมาว่าถังเล็กอ่ะมันต้องมีน้ำอ่ะที่น้อยกว่าถังใหญ่อ่ะอยู่ห้าลิตร เออ มันต้องมีน้ำที่น้อยกว่าถังใหญ่อยู่ห้าลิตร เราก็เลยเอาถังใหญ่ มาลบกับ ส่วนที่โจทย์บอกมาว่ามันน้อยกว่าอยู่ห้าลิตร เราก็จะได้ส่วนที่เป็นถังเล็ก อ่า เข้าใจไหมคะลูก ข้อนี้มันอาจจะซับซ้อนไปหน่อย แต่เด็กๆต้องทำความเข้าใจ อ่ะ มีใครงงอะไรไหมคะ ถามครูดาวได้เลยนะครูดาวจะได้อธิบายให้ฟัง ข้อนี้งงไหมคะ
มี
ข้อนี้งงไหมคะ งงไหมคะ มีใครงงไหมคะ
โอ้
อ่าถ้าไม่มีครูดาวจะไปต่อนะ อ่ะโอเค แสดงว่าไม่มีใครงงงั้นครูดาวไปต่อนะอ่ะต่อไป งานของเราแล้ววันนี้
หน้าที่
เด็กๆเปิดหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสองเลยค่ะลูก
เปิดแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
เปิดแล้วค่ะ
โอเค เด็กๆคะเดี๋ยวเด็กๆเขียนลงในหนังสือก่อนนะคะลูก แล้วค่อยลอกลงในสมุดส่งครูดาว โอเคนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะพร้อมยังคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะพร้อมแล้ว
พร้อมตั้งนานแล้วค่ะ
มาดูข้อแรกเลย โจทย์บอกว่าไงคะลูก
มีน้ำในถัง
มีน้ำในถังสิบเจ็ดลิตรเติมน้ำอีกแปดลิตรมีน้ำในถังทั้งหมดกี่ลิตร
เจ็ดลิตรเติม น้ำอีกแปดลิตรมีน้ำในถังทั้งหมดกี่
ใช่ค่ะ อ่า เขาบอกว่ามีน้ำในถังสิบเจ็ดลิตร เติมน้ำอีกแปดลิตร มีน้ำในถังทั้งหมดกี่ลิตรอ่า
เก้า
ข้อนี้โจทย์ถามอะไรคะลูก ส่วนที่โจทย์ถาม โจทย์ถามว่าไงคะ
มีน้ำใน
มีน้ำในถังหมดกี่ลิตร
ถังทั้งหมดกี่ลิตร
อ่าส่วนที่โจทย์ถามคือมีน้ำในถังทั้งหมดกี่ลิตร แล้วส่วนที่โจทย์บอกล่ะคะลูก
มีน้ำในถังสิบเจ็ดลิตร
มีน้ำในถังสิบเจ็ดลิตรเติมน้ำอีกแปดลิตร
เติมน้ำอีกแปดลิตร
ใช่ โจทย์บอกว่ามีน้ำในถังสิบเจ็ดลิตร เติมน้ำอีกแปดลิตร เพราะฉะนั้นเด็กๆคิดว่าข้อนี้เราเอามาทำอะไรกันคะลูก เอามาบวกหรือเอามาลบคะ
บวกค่ะบวก
บวกค่ะ
ทำไมถึงเอามาบวกคะลูก
เพราะไปตักน้ำเพิ่มอีก
เพราะมี ค่ะเพิ่มอีกค่ะ
ใช่ เพราะมันเป็นการเพิ่ม เราดูจากการเพิ่มได้ไง เพราะว่าเขาบอกว่าเติมใช่ไหมคะ อ่า เขาบอกว่าเติมน้ำไปอีก แล้วเขาก็จะหาว่าน้ำในถังทั้งหมดมีกี่ลิตร เพราะฉะนั้นเราต้องเอามาบวกถูกต้องค่ะเด็กๆ
บวกค่ะ
แล้วเราจะเอาอะไรมาบวกกับอะไรคะลูก
สิบ
เจ็ดบวกแปด
เจ็ดบวกแปดค่ะ
อ่า สิบเจ็ดบวกแปดใช่ไหมคะ แล้วสิบเจ็ดบวกแปดได้เท่าไหร่คะลูก
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้า
เท่าไหร่นะ
ยี่สิบห้า
ห้าค่ะ
ยี่สิบห้าถูกไหม
ค่ะ ห้า
โอ้โห คิดเลขเร็วมากเลย ยี่สิบห้าเป็นคำตอบที่
ผิดทุก
เฮ้ย
ผิด
ทำไมครูเดามาเนี่ย ฮะ สิบเจ็ดบวกแปดเท่ากับยี่สิบห้าถูกแล้วค่ะเด็กๆครูดาวเขียนอะไรไปเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวครูดาวขอแก้ก่อนแสดงว่าเมื่อวานครูดาวเขียนเขียนลงไปไม่ถูก ข้อนี้ตอบแป๊บหนึ่งนะคะลูก เด็กๆเขียนลงไปเลยในสมุดเดี๋ยวรอครูดาวแป๊บหนึ่ง เมื่อวานครูดาวรีบทำจนเบลอเลยเนี่ย แป๊บหนึ่งนะคะ ระหว่างรอเขียนวันที่ไปก่อนได้เลยนะคะลูก
หนูเขียนวันที่เสร็จแล้วหนูเขียนโจทย์อยู่
โอเค โอเค ครูดาวขอแก้ไขงานแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ ข้อที่หนึ่งโอเค ยี่สิบห้าคำตอบของเรา โอเคค่ะ โอเคมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวครูดาวรันไปก่อน
นึกว่าย้อน
ข้อนี้สิบแปดบวกห้าเป็นยี่สิบ
ห้าค่ะ
ครูดาวรันก่อน อ่ะเป็นยี่สิบห้าถูกต้องค่ะข้อนี้ อ่ะเด็กๆเขียนไปเลยนะคะ เขียนลงในหนังสือก่อนนะคะลูก
อุ้ย ตกใจ
ว่าไงคะพี่
ปั๊มบัมบะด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 ัม
โอเคครูดาวมาแล้วสายเข้า อ่ะ ไปข้อต่อไปยังคะลูก
ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
อ่ะไปเลย
ไป
อ่ะข้อที่สองอ่านว่าอะไรคะ
แม่คะทำขนมกล้วยบวชชีต้องใช้น้ำกะทิสิบสี่ถ้วยตวง
แม่คะทำขนมกล้วยบวชชีต้องใช้น้ำกะทิสิบสี่ถ้วยตวง
ทำสาคูเปียกใช้น้ำกะทิ
ทำสาคูเปียกใช้น้ำกะทิน้อยกว่า
กว่าทำกล้วยบวชชี
นะ ทำกล้วยบวชชีเจ็ดถ้วยตวงแม่คะทำ
ถ้วยตวงแม่ ทำ
สาคูเปียกใช้น้ำกะทิกี่ถ้วยตวง
สาคูเปียกใช้น้ำ ตวง
โอเค อ่ะ
เอามาบวก
อะไรนะ รู้แล้วเหรอ
บวก
อ่ะ เดี๋ยวบอกครูดาวก่อน ส่วนที่โจทย์ถามคืออะไรคะลูก โจทย์ถามอะไรกันเราคะข้อนี้ โจทย์ถามว่าอะไร
แม่
น้ำกะทิสิบสี่ถ้วยตวง
โจทย์ถามคือ ใช้น้ำกะทิกี่ถ้วยตวงใช่ไหมคะ ในการทำสาคูเปียกเห็นไหมคะ อ่า ตรงท้ายๆเลยเขาเขียนว่าแม่ค้าทำสาคูเปียก ใช้น้ำกะทิกี่ถ้วยตวง อ่า อันนี้คือโจทย์ถาม แล้วโจทย์บอกอะไรกับเราบ้างคะ
แม่คะทำ
แม่คะทำขนมกล้วยบวชชีต้องใช้น้ำกะทิสิบสี่ถ้วยตวงทำสาคูเปียกใช้น้ำกะทิน้อยกว่าทำกล้วยบวชชีเจ็ดถ้วยตวง
ขนมกล้วยบวชชี สิบสี่ ตวง
โอเคค่ะ เก่งมากค่ะ ตรงนี้คือส่วนที่โจทย์บอกเรา อ่ะ ประโยคสัญลักษณ์ ข้อนี้เราจะต้องเขียนว่าไงคะ อ่ะ บอกครูดาวมาก่อน เดี๋ยวครูดาวอธิบายให้ฟัง เราจะต้องเขียนว่าไงคะ
สิบสี่
สิบสี่ สิบสี่อะไรอ่ะ
สี่ สิบสี่
บวกหรือลบคะ
เจ็ดค่ะ
ฮะ เด็กๆคิดว่าบวกหรือลบคะ
บวก
อ่ะบวก มีคนบอกบวก อ่ะ มาฟังครูดาวอธิบายนะคะลูก อ่ะ เขาบอกมาว่า แม่ค้าคนนี้เขาทำขนมอะไรคะลูก กล้วยบวช
กล้วยบวชช
ชี
ี
เออ เขาทำขนมกล้วยบวชชี
กับ กับ
เขาใช้
กับสาคูเปียก
ใช่ เขาทำอยู่สองอย่าง เขาทำขนมบวชชีกับ
กับสาคูเปียก
สาคูเปียก เคยกินกันไหมคะลูก เคยกินไหม
ไม่เคยหนูจะไม่เคยค่ะแต่หนูเคยกินกล้วยบวชชี
โอเค กล้วยบวชชี แต่สาคูเปียกบางคนไม่เคยกินใช่ไหมคะ
กล้วยบวชชีอร่อย
อ่ากล้วยบวชชีอร่อย โอเค สาคูเปียก สาคูเปียกมันเป็นเม็ดเล็กเม็ดกลมๆเล็กๆใช่ไหมคะลูก
ได้ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
โอเคโอเคอ่ะเขาทำขนมอยู่สองอย่างใช่ไหมคะกล้วยบวชชีกับสาคูเปียกแต่กล้วยบวชชีเขาใช้น้ำกะทิเท่าไหร่คะลูก
เยอะค่ะ
เท่าไหร่ล่ะคะลูกเยอะเท่าไหร่ล่ะคะ
สิบสี่ถ้วยตวง
สี่
อ่
ค่ะ
ถ้วยตวงค่ะ
าเขาบอกว่ากล้วยบวชชีอ่ะขนมกล้วยบวชชีใช้กะทิสิบสี่ถ้วยตวง
เอ้ยมันมีสีฟ้าอันใหม่มันอยู่ในนี้ได้อ่ะ
แล้วสาคูเปียกล่ะคะ
เจ็ดถ้วยตวงค่ะ
สาคูเปียก สาคูเปียกเขายังไม่ได้บอกมาว่ากี่ถ้วยตวงใช่ไหมคะแต่เขาบอกมาว่ามันต้องน้อยกว่าใช่ไหมคะอ่ามันต้องน้อยกว่ากล้วยบวชชีอยู่เจ็ดถ้วยตวงใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นเราต้องทำไงคะลูก
ที่ประมาณ
เอาสิบสี่มาอะไร
ลบ
ใช่ลบกับเจ็ดใช่ค่ะ
สี่มาลบเจ็ด
เหมือนเหมือนข้อที่เป็นน้ำมันเลยค่ะลูก
หรือว่าแล้ว
อ่าข้อเนี้ยคล้ายกับข้อที่เป็นน้ำมันเลยเพราะว่าเรารู้ว่ากล้วยบวชชีสิบสี่ใช้กะทิสิบสี่ถ้วยตวงใช่ไหมคะแต่เรายังไม่รู้ว่ากะทิอ่ะในการทำสาคูเปียกมันเท่าไหร่แต่เรารู้ว่ามันต้องน้อยกว่าเจ็ดถ้วยตวงเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะเด็กๆเห็นคำว่าน้อยกว่าไหมคะ
เอ็นครับ
เราก็เลยเอามาลบกัน เพราะฉะนั้นสิบเจ็ดลบเออสิบสี่ลบเจ็ดได้เท่าไหร่คะลูก
สิบสาม
ฮะ
ได้เจ็ด
<laughs> งงเลยสิบสี่สิบสี่ลบเจ็ดได้เท่าไหร่
เจ็ด เจ็ดค่ะ
หนูพูดผิด
เออได้เจ็ดโอเคพูดผิดไม่เป็นไรครับ
ถูกค่ะ เดี๋ยวตอบว่าเจ็ด
อนุญาตให้ขอโทษเออไม่เป็นไรครับ
ได้
โอเคสิบสี่ลบเจ็ดได้เท่ากับเจ็ดเพราะฉะนั้นแม่ค้าทำสาคูเปียกใช้น้ำกะทิกี่ถ้วยตวง
เจ็ด
เจ็ดถ้วยตวงโอเค
โปบาแต่ ตวงเจ็ดถ้วยตวง
อ่ะเขียนลงไปเลยค่ะ
ไม่ใช่หนูจะว่าท้องฟ้าหนูก็ต้องใช้สีใหม่เสร็จแล้วค่ะ
โอเค
ไม่ต้องใช้
ข้อนี้มีใครสงสัยอะไรไหมคะ
พอบอกไม่ตลับเสร็จ
ยังงงอยู่ไหมทำไมต้องบวกทำไมต้องลบ
เสร็จแล้วค่ะก็ยัง
มี มีใครสงสัยไหมคะ
ต้องเสียงดังจังเลย
มันอาจจะยากไปหน่อยกับโจทย์ปัญหาถ้าใครไม่เข้าใจอย่าถามครูดาวได้เลยนะคะมีใครสงสัยอะไรไหมครูดาวกลัวกลัวกลัวมันตัดไปเพราะว่าวันนี้ครูดาวใช้ใช้ซูมครูดาวสอนเองมันได้แค่สี่สิบนาทีอะลูกวันนี้ครูดาวเลยต้องต้องจบก่อนใช่
ครูคะ ไม่มี หรอ อยากอยากอยู่ในนี้สนุกดี
โอเคมีใครสงสัยอะไรไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี โอเค ถ้าไม่มีงั้นครูดาวไปก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ใช่สองข้อ
บ๊ายบา
เขียนโจทย์
ยสองข้อ
เขียนประโยคสัญลักษณ์สัญสัญลักษณ์อ่ะครูดาวลิ้นพันไปแล้ว เขียนโจทย์ เขียนประโยคสัญลักษณ์ แล้วก็เขียนคำตอบแค่นั้น โอเคไหมคะทำสองข้อ โอเคค่ะ ค้างอีกแล้ว